คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาคุยเรื่องผีกันบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรานำมาพูดคุยแล้วมีคำถามเกิดขึ้นมาตลอดเวลาเลยในขณะที่เราทำรายการกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่มีคน inbox เข้ามาคุยก็คือ ผีฆ่าคนได้จริงหรือ
อืม
ฆ่าด้วยวิธีไหนฆ่าแบบไหนฆ่าได้จริงหรือเปล่า
ครับ
จริงๆข้อมูลเหล่านี้ก็น่าจะต้องให้อาจารย์รอบทิศเป็นคนตอบครับผม
คือเพราะว่าเราเคยดูหนังกันมาแล้วหนังผีเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะตายกันเละเทะไปหมด
ยุคก่อนนี่บีบคอ
แต่เอาใช่เอาจะเข้าจริงๆอ่ะผมจะพอดูจบไปแล้วมานั่งทบทวนว่าเอ้ยจริงๆผีฆ่าคนได้หรือเปล่า
อืม
ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่เห็นชัดเจนว่าผีฆ่าคนได้นะฮะ
อืม
อย่างมากก็เข้าสิงอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเออจริงๆแล้วเป็นยังไงฮะ
ครับผม อืม
ใช่เพราะว่าคือเอาจริงๆอะความกลัวสูงสุดของเราคือเรากลัวตายแล้วทีนี้ดันโดนผีฆ่าตายมันเลยยิ่งแบบทวีความน่ากลัวมากขึ้นในเรื่องของหนังเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนมาถามว่าตกลงมันฆ่าได้จริงเหรออย่างนี้ไปเจอหนูจะโดนมันฆ่าไหมหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยเอามาเล่าให้ฟังสักหน่อยดีกว่าว่าตกลงมันฆ่าได้ไหมก็ต้องบอกว่าในการทำร้ายของผีสามารถทำร้ายได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำร้ายได้แต่ว่าจะถึงขั้นฆ่าเลยไหมเนี่ยก็ต้องดูหลายๆปัจจัยอย่างเช่นอันแรกก่อนเราต้องมาดูก่อนว่าเขาทำร้ายเราได้ยังไงเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าอยู่คนละมิติกับเรา
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งวิธีการทำร้ายของเขาเนี่ยทำได้หลายอย่างอย่างเช่นเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องมาอะไรมากเลยแต่ว่าเขาทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ
อืม
อย่างเช่นคือเขาไม่ต้องมาแตะมาจับเราอะแต่ว่าเรากำลังขับรถอยู่แล้วโผล่มา
โผล่มาผ่านหน้า
ก็ตกใจรถคว่ำอะไร
อืม
อืม
ประมาณนี้อันนี้คือแบบง่ายสุดที่เขาจะทำ
ครับ ซอฟซอฟ
อืม
ซอฟๆซึ่งอาจจะตายได้
ครับ
ฮะ
แน่นอน
ถ้ารถคว่ำเราก็ตายอะไร
อืม
ครับผม
ประมาณนี้
อันนี้คือจงใจที่จะทำแบบนั้นเลยใช่ไหมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราไปเจอเองโดยเขาไม่ได้ทำอะไรแต่เราไปเจอแล้วเราตกใจ
ทีนี้มันก็มีหลายเหตุเหมือนกันเดี๋ยวอันนั้นเราไปดูว่ามันเกิดจากเหตุอะไรบ้างแต่นี่คือดูก่อนว่ามันทำได้ยังไงบ้างอันแรกคือแบบว่าแค่โผล่มาแล้วเราตกใจจนเกิดอุบัติเหตุ
ครับ อืม
อย่างที่สองเริ่มมาเกี่ยวข้องกับเรามากขึ้นคือดึงจิตของเรา
อืม
อืม
มาหลอนจิตของเราอย่างที่เราเคยเล่าเรื่อง
ครับ
GHOST Radio ที่แบบว่ามาหลอกให้คนเข้าไปในป่าช้าให้
ครับ อืม
ครับ
มันมีถึงขั้นแบบมาหลอกว่าคนเหมือนเข้าฝันน่ะแล้วก็พาคนละเมอไปผูกคอตายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
อืมคล้ายๆสะกดจิตด้วย
คล้ายๆสะกดจิตคล้ายๆสะกดจิตคือกรณีนี้นามกับนามเขามาเชื่อมต่อกันคือ
อารมณ์นั้น
ครับ
เชื่อมให้เราเห็นไปตามนั้น
ครับ
แต่ยังไม่มาเล่นกับธาตุเราแต่ว่าพอจิตเราเชื่อตามนั้นมันก็ทำตามอาจจะเดินไปตกหลุมตกหน้าผาตาย
อืม อืม
บังตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บังตาให้ไม่เห็น
หรือเดินไปนึกว่าเป็นทางสวรรค์จริงๆแล้วเป็น
เป็นเหวเป็น
ขอบของเหว
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ลักษณะของการดึงจิตให้เราเกิดเหตุอันตราย
ครับ อืม ครับผม
แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างสุดท้ายก็คือเขากินธาตุโดยตรง
อืมก็
คำว่ากินธาตุในที่นี้ก็คือต้องบอกว่า
เข้าสิง
เขามาเกาะ แล้วทีเนี้ยลักษณะของรูปกับนามเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอยู่ เพราะฉะนั้นการกินธาตุของเขานะมันไม่ได้กินโดยการที่เขามานั่งงับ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 ทาตัวเราโดยตรง แต่ว่ามันกินผ่านจิตเรา
ครับ
คือมันเกาะเสร็จด้วยความที่ผีมันมีพลังงานที่ไม่ดี เมื่อนามไม่ดีรูปก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นพอนามไม่ดีปุ๊บมาเกาะมันเชื่อมมาที่จิตเราทำให้จิตเราหมอง พอหมองปุ๊บธาตุเราเหมือนคนเครียดอ่ะมันก็จะหน้าดำคล้ำเครียดกินข้าวไม่ได้อะไรไม่ได้มันก็จะค่อยๆโทรมไปโทรมไปจนตายไป
อืม อืม
อันนี้ก็คล้ายๆพวกเรื่องไสยศาสตร์ก็เป็นไปได้อารมณ์โดนของพอเกาะอย่างนี้ก็โรคมะเร็งนี่น่าจะเชื่อมโยงกันเกี่ยวกันไหมฮะ
ก็ คล้ายๆอย่างนั้นด้วย คือโรคมะเร็งก็เป็นได้หลายสาเหตุ บางครั้งก็เป็นเรื่องของกรรมก็มี
ครับ
บางคนก็เป็นเรื่องของผีก็มี เพราะบางคนอ่ะเป็นโรคมะเร็งเสร็จแล้วไปหาไปสวดมนต์ไปรับน้ำมนต์บางคนมะเร็งหายไปเลยอย่างนั้นอ่ะเป็นเรื่องของผีหรือว่าไสยศาสตร์แน่นอน
อืม ครับ
ก็มีเหมือนกัน
ก็คือกินธาตุ
มันกินธาตุ
โดนอะไรสักอย่างกินธาตุแล้วก็หายถ้าเป็นเรื่องไสยศาสตร์
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือจะถามว่าผีฆ่าคนได้ไหม ถ้าจะทำจริงๆก็ทำได้ประมาณ3 เคสเนี้ย
ครับ
แต่ทีนี้เราต้องไปดูว่าแล้วมันจะทำทำไม
อืม
อย่างแรกสุดเลยคือต้องบอกว่ามันไม่ได้ทำแต่เราคิดไปเอง อันนี้ต้องบอกว่าเกิน
ครับ
50% อย่างเช่นว่า
อืม
มันไม่ได้มีผีอยู่ตรงนั้นหรอก แต่เราเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มต้นไม้ตกใจหัวโกน
ครับ อืม
จิตหลอนรถคว่ำไปเอง
อืม
อันนี้แล้วก็จะไปโทษผี
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าประมาณ 50% ขึ้นไป หรืออีกประเภทหนึ่งซึ่งอยู่ในเคสคล้ายๆอันนี้ก็คือ เขาไม่ได้ตั้งใจให้เราเห็น แต่ว่าช่วงนั้นจิตเราแบบเคลิ้มๆจิตมันเบาๆพอดี
ครับ
แล้วมันบังเอิญไปเห็นเลยตกใจ
อืม
ตกใจรถคว่ำมั่งเดินหัวทิ่มอะไรบ้าง อันนี้โทษผีไม่ได้
ครับ
เป็นความกลัวของเราเอง แต่ถ้าเกิดเริ่มไปอยู่ที่ตัวผีเองว่าเขาตั้งใจเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีเหมือนกัน ถ้าเขาตั้งใจเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ประเภท คือ1คือเขาตั้งใจด้วยความไม่รู้ของเขา
ครับ
อย่างเช่นในพวกผีตัวตายตัวแทนซึ่งเราเคยพูดบ่อยแล้วว่าผีตัวตายตัวแทนไม่มีใครแทนตายแทนใครได้
อืม ครับ
แต่ด้วยความที่สมัยเรามีชีวิตเนี่ย เวลาเราคุยกัน เฮ้ย ถ้าเกิดตรงนี้มีคนตายแทนนั้นมันจะได้ไปเกิด มันก็จำอย่างนี้ไว้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพอมันตายด้วยความที่มันไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยทำบุญมันไม่รู้ พอเห็นกูตายตรงนี้แล้วไอ้นั่นมาเดี๋ยวมันต้องมาแทนกูแน่ก็โผล่ไปหลอก
อืม
หวังว่าตัวเองจะได้ไป
อืม
ปรากฏ
ครับ
ก็ไม่ได้ไปก็ค้างอยู่เหมือนเดิม
อืม อืม
คือด้วยความไม่รู้ อันนี้คือด้วยความไม่รู้เรื่อง
ครับ
หรือว่าผีบางตัวเรียกว่า อยากได้พวก
อืม
อย่างพวกเจ้าป่าเจ้าเขาอยากจะได้บริวารมาช่วยทำงานก็แกล้งให้ตายให้หลงป่าให้อะไรให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อที่จะเอามาเป็นวิญญาณดูแลอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม
พวกนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มของความแบบความไม่รู้
ครับ ครับ
ส่วนพวกสุดท้ายคือโดยตรงคือเป็นเจ้ากรรมนายเวร
อา
อันนี้ชัดเจนมากก็คือแบบมีความอาฆาตกันมาในอดีตถึงมาทำ
ชัดเจน อืม
แล้วก็จะทำยังไงครับเจ้ากรรมนายเวรจะออกมาในรูปแบบไหนที่จะฆ่า
อือฮึ
คือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยต้องบอกว่า
เรา
คำมันมาพ้องกันอยู่แล้วคือเจ้ากรรมกับนายเวร
ครับ
เจ้ากรรมกับนายเวรจะทำงานต่อเมื่อ2ตัวนี้ทำงานพร้อมกัน นั่นหมายความว่าจังหวะนั้นกรรมที่เราเคยทำกำลังจะส่งผล กรรมอยู่ที่ตัวเรา
ครับ
อืม
พอจังหวะตรงนั้นเปิดปุ๊บไอ้นายเวรที่มันคอยจ้องอยู่หรือตามมาตลอดก็จะเล่นงานเราได้
อืม
แต่ถ้าเป็นจังหวะที่กรรมยังไม่ส่งผลอ่ะเป็นจังหวะที่เราเสวยบุญอยู่ต่อให้นายเวรอยู่ล้อมตัวเราเป็นร้อยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้น คือมันจะต้องสองตัวปะเหมาะกันดังนั้นถ้าถามจริงๆว่าไอ้เคสที่ผีทำร้ายคนหรือฆ่าคนทั้งหมดเนี่ยต้นทางมันไม่ได้มาจากผี ต้นทางมันมาจากกรรมของเราก่อน
อืม
คือเป็นจังหวะที่เรามีกรรมที่จะโดนหมายปองชีวิต หรือว่าเป็นกรรมที่เคยไปฆ่าไปอะไรใครทีนี้พอมันตรงนั้นให้ผลปุ๊บไอ้พวกผีที่อยู่รอบๆมันก็สามารถจะทำงานของมันได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนสวดมนต์ทำบุญทำแต่ความดีเสมอต่อให้มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราจริงๆมันก็ทำอะไรเราไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเราจะกลัวเรื่องผีมาฆ่าเราเราจัดการที่กรรมของเราดีกว่าเพราะเราคงไม่สามารถจัดการให้รอบข้างเราไม่มีผีมันเป็นไปไม่ได้
ครับ อาใช่ครับ
แต่ถ้าเราทำตัวเราให้ไม่ดึงดูดสิ่งไม่ดีพวกนี้เข้ามาเราสวดมนต์ไหว้พระทำความดีทำบุญมันก็จะไม่สามารถทำเราได้หรือถ้าดึงดูดมันก็จะดึงดูดแต่ผีที่ดีมารับบุญกับเราแล้วมันก็มาอนุโมทนามาดูแลเราอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ อืม
เอาแล้วอย่างที่ในหนังที่เราเห็นนะครับโผล่มาแล้วก็ จับตัวลอยขึ้นไปเลยอ่ะแล้วก็พึกหักคอแล้วไอ้คนนั้นตาย
คือต้องบอกว่ายากมากเพราะว่าการจะใช้พลังงานขนาดนั้นเพื่อให้เกิดผลเนี่ย
ครับ
สัมภเวสีธรรมดาไม่มีพลังงานที่จะทำขนาดนั้นได้คืออันนั้นคือหนัง
อืม
ครับ
ครับ
ถามว่าพวกที่จะมีพลังงานขนาดนั้นได้ต้องเป็นเทวดา
อืม
แต่เทวดาจะทำอย่างนั้นไหม <laughs> ก็ไม่ทำแน่เพราะถ้าเกิดเขาทำปุ๊บนั่นแปลว่าเขาต้องล่วงจากการเป็นเทวดาทันทีเพราะ
อืม
อืม
เทวดาเนี่ยอยู่ได้บุญพอทำบาปปุ๊บโกรธปุ๊บลงทันที
อืม
แต่ถามว่าเทวดาทำร้ายมนุษย์ได้ไหม เขาจะไม่ทำโดยตรงแต่เขาจะทำโดยวิธีการหยุดให้ความช่วยเหลือ
ครับ
อืม
อย่างเช่นว่าคุณเข้ามาในเขตวัดเนี่ยเขาก็ดูแลอะไรของคุณปกติแต่คุณดันมาลบหลู่มาถุยน้ำลายฉี่ใส่
อืม
เขาก็อ้าวไอ้นี่ฉันก็ไม่ดูแลแกละพอไม่ดูแลปุ๊บจังหวะมันทำกรรมชั่วเนี่ยกรรมตามมาพอดี
ครับ
อืม
ก็เลยโดนกรรมตัวเองเล่นงาน
อืม
ก็ไปโทษว่าเทวดาเป็นคนทำแต่จริงๆตัวเองอะทำตัวเอง
ครับ
เขาแค่ยุติการช่วย
อืม
ผมว่าในมุมของผมถ้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผีอะผมมองว่าอาจจะไปทำในภวังค์หรือฝันอย่างเงี้ยที่ไหลตายหรือว่าช็อกตาย
อ่า อันนั้นทำได้
คือแบบหักคอจริงอะแต่ไม่ได้หักคอในโลกปัจจุบันคือ
ครับ
คนที่นั่นอาจจะหลับอยู่แล้วก็ไปเข้าฝันแล้วก็หักปุ๊บช็อกไปเลย
อืม อืม
ภาวะไหลตายก็คือเขาเข้ามาดึงจิตเราไงดึงออกไปโดยที่ไม่ให้ตื่นอีกเลยอันนั้นทำได้แต่ถ้าเราเป็นคนแบบห้อยพระสวดมนต์เนี่ยมันเล่นไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ อืม
ในทางตรงข้ามผีเนี่ยช่วยคนได้ไหมฮะ
ต้องบอกว่าช่วยได้ง่ายกว่าทำร้าย
ครับ
อืม
เพราะว่าการช่วยของเขาเนี่ยพอเราทำดีปุ๊บเรามีกรรมดีเป็นตัวต้นแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาหนุนตรงนั้นได้พอเข้ามาหนุนตรงนั้นเสร็จปุ๊บเขาได้บุญเพิ่มเขาก็จะมีกำลังแต่ถ้าเกิดเข้ามาทำร้ายเราเนี่ยเขามีแต่ว่ากำลังแย่ลงเพราะว่าเขาทำกรรมชั่วมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนดีแล้วเขามาช่วยเขายิ่งมีกำลังดีขึ้นพอดีขึ้นเขาก็ยิ่งช่วยเราได้มากขึ้นแล้วพอเราดีขึ้นจากเขาเราก็ยิ่งทำดีมากขึ้นมันก็จะเป็นลูปของการเพิ่ม
อืม
อืม
กำลังไปเรื่อยๆแถม พอเขาเห็นว่าตรงนี้มีบุญให้อนุโมทนาตลอดมันก็ไม่อยู่คนเดียวหรอกมันมีเพื่อน
ครับ
เฮ้ยตรงนี้มีคนนี่แกมาช่วยคนนั้นคนนี้มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งมากันใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นเอาจริงๆอ่ะผีช่วยคนได้มากกว่าผีทำร้ายคน
อืม ครับผม
ไอ้ที่ทำร้ายน่ะคือในหนังซะส่วนใหญ่
อืม
ครับ
อือฮึอา
แล้วผีสิงนะฮะ
อืม
สิงให้มาทำร้าย สิง คุณเอสให้มาถือมาแล้วมาบีบคออะไรอย่างเงี้ยเวลาเล่นผีถ้วยแก้วอะที่เราจะเห็นนะครับ
ครับ
ก็ทำได้นะแต่ว่ามันจะเป็นกรรมสองส่วน double กันเลยอะคือมันต้องมีความเกี่ยวข้องกับไอ้คนที่มันสิงด้วย
อืม ครับ
และยังต้องบังคับเพื่อให้ไปทำร้ายซึ่งการบังคับถึงขั้นให้แบบถือมีดไปแทงอะไรเงี้ย
อืมอืม
ต้องใช้กำลังเยอะมากแล้วคำว่าสิงมันไม่ได้แปลว่าเข้ามาอยู่ในตัวเรามันได้แค่เกาะแล้วก็บังคับจิตเราเพราะฉะนั้น ทำยาก
ครับ
ทำยากมากต้องใช้กำลังสูงถ้ามันมีกำลังขนาดนั้นมันก็ไม่ค่อยจะมาทำอย่างนี้แล้วล่ะส่วนใหญ่
ครับ นะครับก็น่าจะคลี่คลายกันไปสำหรับคนที่อยากรู้ว่าผีเนี่ยทำร้ายคนฆ่าคนได้หรือเปล่านะครับอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่เอาไปไว้วิเคราะห์กันดูนะครับสำหรับคนที่เจอสถานการณ์หรือว่าเจอเรื่องเล่าอะไรประมาณนี้จะได้รู้ไว้เป็นข้อมูลนะครับก็ถ้ามีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับแฟนเพจ GHOST GURU นะครับแล้วก็จะมีการ live streaming ทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มนะครับอาจารย์รอบทิศจะมาพูดคุยแล้วก็สอบถามตอบข้อซักถามของทุกคนได้นะครับแล้วก็เราจะนำเทปของวันพุธจากใน Facebook เนี่ยนะครับมา rerun ใน YouTube อีกครั้งหนึ่ง ทุกวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณแล้วก็อย่าลืมตอนใหม่ๆนะครับทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ